อืม สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ไออุ่นฟาร์มขอนแก่นทุกๆคน ค่ะ มื้อนี้ยามมื้อแลงตอนสี่โมงสามโมงกว่าสี่โมงปะนี้กะ สิพา ไปเบิ่งทงหน้า ปล่อยงัวลงทงหน้าป่าเขาจ้ะ เฮากะสำรวจเบื้องต้นไปรอบๆนำกัน ไปเบิ่งงัวกับควาย ไปตัดหญ้าให้หน้าให้ปะนี้ ว่าเขาสิเป็นจั่งใดกินซ้ำใดอู้ยพี่น้อง ไปบ่ทัน อากาศกาสีครึมๆจ้ามื้อนี้ อากาศสีครึมๆ งัวกับควายได้ลงทง บ่มันเป็นเดือนเราบอกบ่ได้ลงทงนี่จ้ะ ลุงวันก็เลยว่าให้งัวมา ตอนเขาให้จ้าเบิ้งเขาสิกินบ่เขามาหุกันยุ่งสิ เบิ้งน้ำกันพี่น้อง กล้วยกะเลี้ยงตายน้ำจ้ะน้ำหลาย พี่น้องเบิ้งซอยกันพี่น้อง เขาบ่กินเด้ค่ะเขามวน มวนคุบอยู่พุ่นน่ะงัวก็ได้ สิได้มาลัดอ้าวนี่ล่ะเด้อนี่ข้าสันมันสิออก เนี่ยหาแนวลัดนี่เล่น งัวหาวพี่น้อง ฮะ หยุด เฮ้ยขึ้นไปให้ให้กินงาไปยังจัง แค่นที่สีแม่นคุ้ยไรงัวเด้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน <laughs> งัวไรคุ้ยจ้า <laughs> ตอนนี้ไปไหนว่าได้ดอกต้องรัดอ้าวอยู่นี่ มื้อนี้มันบ่กินหรอกจ้ามื้ออื่นพุ่นล่ะเพิ่นจังสิคิดฮอด มื้อนี้เพิ่นสิฆ่ามวนอยู่ ดีใจหลาย หาแนวมาลัดสัญญาณมอไซค์ออกไปพุ่นเลยมัน เอามอไซค์ออกไปไว้พุ่นแล้วลัด ฟ้าครึมๆจ้ะบ่สวยปานใด ว่ามันฟอกจังซี่ว่ามันสินั่น หญ้าจ้ะเป็นจังซี่ หญ้าก็งามจ้ะ เขาก็ บ่ทันได้ปานใดดอกข้างย่านฝนมาย่านงัวควายลงมาบ่ได้ก็เลยปล่อยลงมาก่อน ย่านงัวควายลงมาบ่ได้กินก็เลยลงมาปล่อยลงมาก่อนแล้วจังสิมาเคลียร์ ขันมันสิกินกับ ได้กินหลายอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นหมู่ค่ามวนปุ๊บ ไปปุ๊กไปปุ๊ก ไปไป ไป ไปลงไป เพิ่นน่ะกินไปเนี่ยเพิ่นก็สิหาวจ้ะ อุ้ยจักสิหลีกทางใดพี่น้องมานี่ พอพอ ตายตายคอยสิหลีกใส่พี่น้องคอยสิหลีกใส่พี่น้อง บ่อยู่ ไปอาดลาด เดี๋ยวมันก็ลงมา ขึ้นไปแล้วแล้วมันก็ลงมาเจ้าคือลัดบ่อยู่ ฮะ เดี๋ยวมือรุ่นมันเศร้ามวนมันก็สิคิดฮอด ตีนใหญ่ๆเหยียบลงไป มันสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยเคยเฮ็ดอยู่ปีหนึ่งแต่ว่าง่วนบ่หลายโตปานนี้ ปีนี้มันหลายตีนเลยมันสิเป็นจังใด มันสิเป็นเขาให้บ่ ถ้าเจ้าสิบ่ว่าพี่บาติบานเนี่ย ยายยายดำเราขึ้นกันเที่ยยาก ว่าหาวน้ำมูผู้เฒ่า เดี๋ยวมันก็อ้วยลงมา ปลาแพงกุลาจ้ะนี่ วันน่ะของบ้านถุยกับเฮือนกับห้านไว้คันบ้านหลายยานมัน ตัดบ่ทันจ้ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว กำลังมากำลังมา กำลังมาหุบขึ้นมาแล้ว เบิ้งเดี๋ยวจังน้อยเดี๋ยวยินเสียงฝนมาเดี๋ยวมันก็พากันเลียนขึ้นไปคอกเด้อวันนี้ เอาละสมจิตเอ้ยหางม่านไงลูก เอาละหางม่านไง ไงเศร้าหาเศร้าเฮ้ยอยู่ บ้านนี้ฝนมาเด้บ้านเนี่ย วัน ฝนมาก็สิขึ้นไปเด้วันเนี่ย เศร้าหาบเศร้าเฮ้ยอยู่ <laughs> ไปบ้านนี้เขาควักเลยเดี๋ยวเม็ดฝนสิลงเม็ด ก็สิอยู่แต่คุ้ยล่ะคันอยู่อ่ะ เสียดายพี่น้อง แสงบ่ดีปานใด คุ้ยบ่ไปแล้วคุ้ยก็สิอยู่นี่ละบ่พอสิได้หงเด้ มันฝนตกแล่นซื่อ ที่กิ่งงัวถ้าลัดได้ก็ลัดได้ไว้ได้พุ่นล่ะมันบ่หรอกว่ามันแล่นไกลซื่อน่ะ อ่ากะสิประมาณนี้แล้วเนาะจ้าเนาะเบิ่งน้ำกันพ่อหอมปากหอมคอจ้าเสียงฝนมาปานนี้กะสิได้ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ซะก่อน โอกาสหน้าเฮากะจังมาเลาะทงเบิ่งน้ำกันใหม่เนาะจ้าเนาะ ฝนพ่วมลงเม็ดมา ขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ติดตามไออุ่นฟาร์มขอนแก่นหลายๆได้จ้าเด้อ คอยเบิ่งคอยพัฒนาไปน้ำกัน ตอนนี้ก็บ่มีหยังสีเว้าหลายให้ เบิ่ง มื้อนี้มาเบิ่งงัวหาน้ำกันนะจ้า เอาฝนลงเม็ดแล้วค่ะนะ ตอนนี้ก็สวัสดีขอสวัสดีจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆที่พากันเขาติดกดติดตามกดชมไออุ่นฟาร์มไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือว่าทาง YouTube ด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า